ตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ดอาคมโลหิตวิญญาณภายในพริบตาลำแสงสีขาวของฮานลี่และเมฆสีโลหิตด้านหลังไล่ตามกันไปร้อย กว่าลี้แต่ระยะห่างของทั้งสองกลับค่อยๆลดลงเหลือสิบกว่าจ้างอ ในเวลาเดียวกันฮานลี่ก็ร้องทุกข์อยู่ในใจไม่ขาดปากและไม่รู้ว่าผู้บังคับเมฆสี โลหิตอย่างหวังฉานที่อยู่ด้านหลังนั้นก็ตกตะลึงอย่างมากเช่นกัน ต้องเข้าใจว่าถึงแม้ว่าวิชาโลหิตล่องหนของอาคมโลหิตวิญญาณจะไม่กล้าเรียกว่า เป็นที่หนึ่งในหกพักแต่ความเร็วก็เป็นหนึ่งในห้าอันดับแรกของเคล็ดวิชาลับของแต่ละพักรวดเร็วกว่าศาสตรายุทธระดับสุดยอดทั่วๆไปเป็นอย่างมากแต่วันนี้ที่เขา เหาะเหินด้วยความเร็วสูงสุดนั้นคาดไม่ถึงว่าช่วงเวลาหนึ่งจะไม่สามารถไล่ตามฮานลี่ ซึ่งบังคับเรือบินเล็กๆได้นี่ทำให้หวังฉานประหลาดใจในเวลาเดียวกันจิตสังหารในใจ จึงยิ่งรุนแรงขึ้นฮานลี่รู้ว่าหากยังวิ่งหนีไปอย่างบ้าคลั่งต่อไปเกรงว่าไม่ถึงเวลาดื่มน้ำชากาหนึ่ง ตัวเองก็ต้องถูกอีกฝ่ายไล่ตามทันอย่างแน่นอนจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่าง ดังนั้นมือจึงควานหาอยู่ในย่ามเก็บของยันสร้อยไข่มุกลูกไฟระดับต้นก็ปรากฏ ขึ้นในมือหลังจากนั้นร่างกายก็หยุดชะงักเล็กน้อยโยนไปข้างหลังสองสามแผ่นโดยไม่ ต้องคิดและพุ่งไปข้างหน้าต่อและด้านหลังก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นตามมาทันที ฮานลี่หันศีรษะกลับไปมองอย่างระงับอารมณ์ตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ เห็นเพียงด้านหน้าของเมฆสีโลหิตม้วนตัวอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าถูกระเบิดออก จำนวนมากบางตาลงเล็กน้อยและเผยให้เห็นร่างของผู้นำน้อยจากสำนักวิญญาณ ฮานลี่รู้สึกดีใจตอนที่กำลังจะส่งยันที่เหลือออกไปนั้นหวังฉานที่อยู่ตรงกลาง ของเมฆสีโลหิตก็ยกมือขึ้นอย่างกระทันหันลำแสงสีเขียวเล็กๆสายหนึ่งเปลี่ยนเป็น ขนาดใหญ่และพุ่งงอตรงมายังฮานลี่คาดไม่ถึงว่านั้นคือยุทธภัณฑ์สามง่ามบินที่หวังฉาน ยืนเหยียบอยู่ก่อนหน้าฮานลี่จนปัญญาเปลี่ยนทิศทางยันในมือจากเมฆสีโลหิตไปเป็นสามง่ามสีเขียว ทันทีลูกไฟ ยี่สิบสามสิบ ลูกระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้สามง่ามขนาดใหญ่สีดำตี ลังกาหลายตลบเวลานั้นไม่มีทางเข้าใกล้เขาได้อีก แต่ภายในเวลาเพียงชั่วครู่ที่ทำให้เสียเวลานั้นเมฆสีโลหิตที่อยู่ตรงข้ามก็ฟื้นฟู กลับมาอยู่ในสภาพเดิมและเริงระบำด้วยอย่างดุเดือดอีกครั้ง ในเวลานั้นเองทันใดนั้นปากของหวังฉานก็แผดเสียงร้องแหลมออกมาหลายเสียง เสียงนั้นทั้งแหบแห้งทั้งแตกพร่าฉับพลันนั้นเมฆสีโลหิตก็พุ่งสูงขึ้นแตกกระจายไปทั่ว ท้องฟ้าภายในพริบตาคาดไม่ถึงว่าจะครอบคลุมท้องฟ้าเอาไว้ ต่อจากนั้นระลอกเมฆสีโลหิตก็เพิ่มความเร็วขึ้นหลายเท่า ราวกับคลื่นบ้าคลั่งที่ พรั่งพรูมาจากด้านหลังของเรือลมเทวะที่อยู่ด้านหน้า และความเร็วก็ยังเพิ่มขึ้นนออีก ด้วยชั่วพริบตาก็ปิดล้อมฮานลี่และยุทธภัณฑ์เอาไว้ตรงกลาง ฮานลี่ตกตะลึงรีบหยุดจนเรือลมเทวะแทบจะชนเข้ากับเมฆสีโลหิต และควักเอา ยุทธภัณฑ์ที่เหมือนกรงเล็บสีดำออกมาจากย่ามเก็บของเหตุตอนนั้นสามง่ามสีเขียวอัน แปลกประหลาดก็กำลังพุ่งเข้าโจมตีอีกครั้งอย่างไรซุ่มสียงจากทางด้านหลัง ไป ฮานลี่ราวกับว่ามีตาหลังอย่างไรอย่างนั้นคำรามในลำคอเสียงต่ำๆและขว้าง ยุทธภัณฑ์ไปทางด้านหลัง เมื่อหลุดออกไปจากมือกรงเล็บคู่นั้นพลันมีขนาดใหญ่ขึ้น หลายจ้างงอทันทีจับสามง่ามสีเขียวที่กำลังเข้ามาโจมตีไว้อย่างโหดเหี้ยม สามง่ามสีเขียวไม่ยอมเผยความอ่อนแอเลยสักนิด ปล่อยหมอกสีดำหลายกลุ่ม ออกมาจากปลายแหลมของสามง่ามและภายในพริบตาก็รัดกรงเล็บมหึมาชั้นหนึ่ง และอีกชั้นหนึ่งดูจากสายตาแล้วน่าจะไม่มีทางขยับได้อีกแม้แต่นิด ฮานลี่เห็นเช่นนั้นมือก็ร่ายอาคมปลายกรงเล็บสีดำมหึมาคู่นั้นขยายยาวขึ้น หลายถืออส่งเสียงสวบสาบสองสามครั้งทำให้หมอกสีดำที่โอบล้อมตัวเองเอาไว้แตก กระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและไม่มีทางรวมตัวกันได้อีกไม่เลว ไม่เลว ไม่ใช่ยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดธรรมดาธรรมดาอย่างที่คิดเอาไว้คาดไม่ ถึงว่าจะสามารถทำลายวิญญาณปีศาจของสามง่ามมรกตปีศาจได้อย่างง่ายดายขนาด นี้ดูแล้วไม่ผิดหวังจริงๆที่ให้ข้าลงมือด้วยตนเอง เสียงของหวังฉานลอยออกมาจากเมฆสีโลหิตอย่างไม่อยู่นิ่งในเวลาเดียวกัน หลังจากที่สามง่ามสีเขียวเปล่งเสียงฟู่ฟู่ออกมาคาดไม่ถึงว่าจะถอยไปทางด้านหลัง แล้วสลายหายไปท่ามกลางเมฆสีโลหิตอย่างไม่เห็นเงา ฮานลี่ก็เก็บกรงเล็บของมังกรวารีคู่นั้นที่นำมาหลอมเป็นยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอด เล็บมังกรดำกลับมาอยู่ตรงหน้าพลางมองไปทั้งสี่ทิศอย่างระมัดระวัง เขาในตอนนี้ถูกห้อมล้อมท่ามกลางเมฆสีโลหิต และไม่มีช่องว่างหลบหนีแม้สักนิดทั่ว ทุกแห่งกลางอากาศนั้นต่างก็เต็มไปด้วยกลิ่นคาวโลหิตคละคลุ้ง ดูแล้วไม่ต้องใช้แรงเปิดเส้นทางสักเส้น ไม่มีทางหนีไปฮานลี่คิดเช่นนั้นจึงคิดจะ ปล่อยเล็บมังกรดำออกไป แต่ยังไม่ทันรอให้เขาได้ทำอะไร เมฆสีโลหิตที่อยู่ตรงหน้าก็ม้วนวนในทันที ต่อจากนั้นก็มีสัตว์ประหลาดสีแดงโลหิตที่มีเขี้ยวและกรงเล็บยาวหลายจ้างงอสองตัว กระโดดออกมาสัตว์ประหลาดสองตัวนี้มีเขาสั้นๆหางแหลมลมสองตาเป็นสีแดง เหมือนกับหวังฉานอย่างไรอย่างนั้น ชูกรงเล็บทีแหลมคมขึ้นและโผล่เข้ามาฮานลี่ นี่คือ นี่เป็นครั้งแรกที่ฮานลี่ได้พบกัน บอสัตว์อสูรเช่นนี้ดูจากรูปร่างแล้วเหมือนกับปีศาจ ตัวเล็กในตำนานอย่างไรอย่างนั้นจึงทำให้ฮานลี่รู้สึกขนลุกต่อจากนั้นก็รีบปล่อยเล็บ มังกรดำออกไปจับเอาไว้ตัวหนึ่งและบีบปีศาจตัวเล็กนั้นให้แตกละเอียดอย่างง่ายดาย กลายเป็นเมฆสีโลหิตอีกครั้งฮานลี่รู้สึกอุ่นใจขึ้นนอเล็กน้อยที่แท้ก็ไม่ได้รับมืออยากอะไร แต่ความคิดนี้ของฮานลี่ยังไม่ทันได้พรั่งพรูออกมาหวังฉานก็ส่งเสียงหัวเราะเยาะ ลอยมาจากทุกสารทิศฮี่ฮี่นายท่านอย่าผ่อนคลายเร็วเกินไปนักปีศาจโลหิตของเคล็ดวิชาโลหิตวิญญาณข้าไม่ได้ไล่ให้ไปได้ง่ายเพียงนั้นต่อจากนี้การแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เมื่อได้ฟังเช่นนั้นในใจของฮานลี่พลันหนักอึ้ง แต่จิตใจของเขาก็ถือว่าแข็งแกร่งดุจหินผาและไม่ได้สั่นไหวกับคำพูดของอีกฝ่าย ใช้ยุทธภัณฑ์โจมตีเมฆสีโลหิตอย่างไม่สนใจและแยแสอะไรผลลัพธ์คือเมื่อเล็บมังกรดำ สัมผัสกับเมฆสีโลหิตพลันทะลุเข้าข้างในได้อย่างง่ายดาย ในใจของฮานลี่เพิ่งจะดีใจแต่ภายในพริบตาเล็บมังกรดำคู่นั้นก็เฉื่อยชาลง สั่นคลอนไปมาท่าทางเหมือนจะสูญเสียการควบคุมฮานลี่ตกตะลึงพลางรีบเก็บ ยุทธภัณฑ์กลับคืนมาอย่างสุดพลังสุดท้ายก่อนที่มันจะสูญเสียการควบคุมก็ให้เล็บ มังกรดำดูดเมฆสีโลหิตใหม่อีกครั้งแล้วบินกลับมาอยู่ข้างกาย เอ๋คาดไม่ถึงว่ายุทธภัณฑ์ของเจ้าจะไม่กลัวการปนเปื้อนของโลหิตวิญญาณ ผู้นำน้อยอยากได้หวังฉันตัดเตากลึงก่อนเล็กน้อยแต่ต่อจากนั้นก็เผยความโลภออกมาอย่างปิดไว้ไม่มิด ในเวลาเดียวกันนั้นเมฆสีโลหิตก็ม้วนตัวไปทุกสารทิศต่อจากนั้นก็ด้านในก็มี ปีศาจโลหิตคลานออกมาทีละตัวทีละตัวพวกมันแย่งกันโผล่เข้ามาหาฮานลี่ สีหน้าของฮานลี่แข็งทื่อนำเล็บมังกรดำคู่นั้นมาขวางไว้ไม่ให้ลอดผ่านเข้ามาให้ ปีศาจโลหิตพวกนั้นชนเข้ากับมันและถูกตบให้แหลกละเอียดทันทีกลายเป็นเมฆสี โลหิตใหม่อีกครั้งตอนที่ฮานลี่กำลังสังหารปีศาจโลหิตอย่างต่อเนื่องหลายร้อยตัวนั้นก็พบว่าทางนั้น มีอสูรปีศาจเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนจึงถอนหายใจออกมาในใจเรื่องซวยๆปรากฏขึ้น แล้วอย่างที่คิดเอาไว้สัตว์อสูรพวกนี้คาดไม่ถึงว่าจะสังหารได้อย่างง่ายแต่เมื่อสังหาร ไปหนึ่งตัวก็จะเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งตัวจากเมฆสีโลหิตรักษาระดับสามสิบกว่าตัวเอาไว้ดูแล้วผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณคนนี้คิดจะให้เขาสูญเสียพลังจนตายไปที่นี่ เมื่อคิดถึงตรงนี้ฮานลี่ก็ไม่ยอมให้เป็นเช่นนี้อีกต่อไป เขาใช้มือตบไปที่ถุงย่ามเก็บของควักเอายันระดับต้นขั้นกลางและขั้นต่ำออกมา จำนวนหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ใบ ต่อจากนั้นขวางไปทางเมฆสีโลหิตในทีเดียวชั่วขณะนั้นลูกไฟแท่งน้ำแข็งอะไร พวกนั้นพลันพุ่งเข้าไปอย่างมืดฟ้ามัวดิน แอละหานลี่เองก็ปล่อยอสรพิษเพลิงจำนวน หนึ่งตามไปในพริบตา เมื่อเห็นว่าสร้อยไข่มุกลูกไฟสามารถทำลายหมอกสีโลหิตนั้นได้เล็กน้อย ฮานลี่ก็ จดจำเอาไว้ในใจตอนนี้ก็หวังว่าวิชายุทธพวกนี้จะสามารถช่วยเปิดทางสายหนึ่งได้ ฝันไปเถอะ หวังฉานตะโกนด้วยเสียงต่ำๆคาดไม่ถึงว่าในตัวของฮานลี่จะมียันอยู่มากมาย ขนาดนี้นี่มันอยู่นอกเหนือความคาดหมายของเขาไปหน่อย ถึงอย่างไรเสียนอกจาก ยันระดับต้นขั้นสูงแล้วยันอื่นๆก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่กับผู้บำเพ็ญเพียร ระดับสร้างปราณ แต่ถึงแม้ว่าผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณคนนี้จะหยิ่งยโส แต่ก็ไม่กล้าให้หมอกสี โลหิตของตัวเองรับกับวิชาพวกนี้ตรงๆจริงๆถึงอย่างไรเสียเคล็ดวิชาโลหิตวิญญาณ ของเขาก็ฝึกฝนสำเร็จได้ขั้นที่สองเท่านั้น รับการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของวิชายุทธที่ มากมายขนาดนี้ไม่ไหวส่วนการโจมตีของยุทธภัณฑ์นั้นเป็นเพราะลักษณะพิเศษอัน โสมมของหมอกสีโลหิตเขาจึงไม่ได้กลัวอะไร หัวกะโหลกสีดำหลายหัวรวมตัวขึ้นจากเมฆสีโลหิตอย่างฉับพลันตรงหน้าวิชายุทธ พวกนั้นตามเสียงตะโกนของหวังฉาน หลังจากนั้นในเวลาเดียวกันก็อ้าปากออกพ่น อากาศสีดำออกมาหลายกลุ่มต้านทานวิชายุทธที่มาถึงตรงหน้าพวกนั้นในทันที ผล สุดท้ายคือหลังจากที่มีการระเบิดขึ้น นอกจากหัวกะโหลกที่สั่นคลอนแล้ว เมฆสีโลหิต ที่อยู่ด้านหลังก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยฮานลี่ใบหน้าเคร่งขรึม อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปทางอื่นๆแต่ยังไม่ทันรอให้เขา ลงมือเมฆสีโลหิตทิศทางอื่นๆก็มีหัวกะโหลกสีดำปรากฏขึ้นเช่นกัน เสียงหัวเราะที่ เยือกเย็นของหวังฉานก็ลอยมาในเวลาเดียวกัน เจ้าคิดว่ายังจะมีโอกาสอีกหรือ กลายเป็นอาหารของปีศาจโลหิตดีๆเสียเถิด ข้าอยากเห็นท่านถูกปีศาจโลหิตกินเป็นอาหารเสียจริง น่าจะเป็นฉากที่นองโลหิต และงดงามแบบสุดๆอย่างแน่นอนข้าอดใจรอไม่ไหวแล้ว ต่อจากนั้นผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณก็ส่งเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอีกครั้ง แสดงออกถึงจิตใจที่บ้าคลั่งอย่าง เห็นได้ชัด เสียสติ ฮานลี่ควบคุมเล็บมังกรดำให้รับมือกับปีศาจโลหิตที่ก่อตัวขึ้นอีกครั้งพลางคิด วิธีการรับมือด้วยเหงื่อที่ผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ในเวลานั้นฮานลี่นำศิลาวิญญาณระดับกลางออกมาหนึ่งก้อน กำเอาไว้ในมือและ เริ่มเสริมพลังยุทธถึงอย่างไรเสียปีศาจโลหิตที่รัดคอไม่หยุดเช่นนี้ก็ทำให้ผู้บำเพ็ญ เพียรระดับสร้างปราณขั้นต้นอย่างเขา รับมือไม่ไหวจริงๆ และหวังฉานที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนยอดสุดของหมอกสีโลหิตนั้นก็ร่ายอาคมเร่ง การกำเนิดของปีศาจโลหิตอีกตัวและอีกตัวไม่หยุดรู้สึกสบายใจอย่างมาก ผู้บำเพ็ญเพียรจากหุบเขาใบเฟิงเหลืองคนนี้ถึงแม้ว่าวรยุทธ์จะไม่สูงส่งแต่ ยุทธภัณฑ์ในตัวกลับแปลกประหลาดจริงๆดูแล้วไม่เลวเป็นอย่างมากเมื่อคิดถึงว่า หลังจากเสร็จสิ้นการต่อสู้ยุทธภัณฑ์คุณภาพสุดยอดในกระเป๋าของตนจะเยอะขึ้นอีกกี่ ชิ้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะพอใจเล็กน้อยแม้แต่จิตใจที่บ้าคลั่งกระหายโลหิตตามนิสัยก็ดู เหมือนว่าจะลดลงไปเล็กน้อยทันใดนั้นท่ามกลางเมฆสีโลหิตก็มีเสียงปังดังขึ้นปรากฏหมอกสีเขียวแดง เข้มข้นขึ้นกลุ่มหนึ่งภายในพริบตาก็ปกคลุมร่างของฮานลี่เอาไว้ข้างในและค่อยๆแผ่ ขยายออกไม่นานก็ล้อมรอบปีศาจโลหิตพวกนั้นเอาไว้ข้างในและผสานเข้ากับเมฆสี โลหิตที่อยู่ในบริเวณนั้นหวังฉานเริ่มตกตะลึงแต่ต่อจากนั้นก็พบว่าเมื่อหมอกหนาทึบสีเขียวแดงพวกนั้น สัมผัสกับเมฆสีโลหิตของตนจะถูกเมฆสีโลหิตดูดเข้าไปถึงได้วางใจลง ถึงแม้ว่าหมอกที่หนาทึบนี้จะถูกเมฆสีโลหิตดูดซับไปไม่หยุดแต่หลังจากผ่านไป ชั่วครู่ก็ยังคงดูไม่ลดน้อยลงเลยสักนิดหมอกสีเขียวแดงที่เข้มข้นพวกนั้นทำให้ผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณเริ่มไม่มีทางงมองค์การกระทำของฮานลี่ได้ชัดนี่ทำให้เขา หวาดระแวงมากตอนที่สองร้อยหกสิบสองหลบหนีรออีกชั่วครู่เมฆสีโลหิตก็ยังคงรวมตัวกันเป็นกลุ่มหมอกไม่มีเสียงขององค์การ เคลื่อนไหวใดๆและเมื่อปีศาจตัวเล็กเข้าใกล้จุดที่มีเมฆหมอกหนาแน่นที่สุดก็ถูกอหั่น ออกเป็นชิ้นๆทันทีการเคลื่อนไหวใดๆล้วนไม่สามารถตรวจสอบได้ ครานี้หวังฉานนั่งไม่ติดแล้วมือทั้งสองของเขาร่ายอาคมหัวกะโหลกที่ลอยอยู่ ด้านนอกของเมฆสีโลหิตพลันอ้าปากกว้างๆพ่นลำแสงสีดำความหนาเท่าปากชาม ออกมาในเวลาเดียวกันหลายสิบกลุ่มพุ่งไปยังจุดเดิมที่ฮานลี่อยู่จากทุกสารทิศ ปังเสียงสั่นสะเทือนเบาๆดังขึ้นท่ามกลางหมอกหนามีแสงสีขาวเป็นประกายสว่างวาบตอนที่ลำแสงสีดำขาวสอง สีชนกันอย่างรุนแรงม่านสีขาวพลันปรากฏขึ้นท่ามกลางเมฆหมอกนี่ทำให้ผู้นำน้อย ของสำนักวิญญาณตกตะลึงเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นก็นึกถึงโลกเกล็ดสีขาวสะอาดที่ ฮานลี่ใช้ในตอนแรกหวังฉานขมวดคิ้วหลังจากที่ไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่ก็พึมพำกับตัวเองว่า เห็นแก่ยุทธภัณฑ์คุณภาพสุดยอดมากมายขนาดนี้ที่จะได้ครอบครองเช่นนั้น ยอมสูญเสียโลหิตสักหน่อยก็แล้วกันจะได้ไม่ถูกเจ้าเด็กนั่นแสดงความสามารถปลิ้นปล้อนอะไรแล้วหนีไป หลังจากพูดเสร็จทันใดนั้นหวังฉานยื่นนิ้วชี้ข้างขวาออกมาวางไว้ที่มุมปากกัด เบาๆหลังจากนั้นโลหิตสดๆเข้มข้นพลันทะลักออกมาจากบาดแผลค่อยๆหยดลง บนเมฆสีโลหิตต่อจากนั้นสองมือสอดเข้าไปในเมฆสีโลหิตรวบรวมสมาธิเพื่อเร่ง ปฏิกิริยาของวิทยายุทธต่อจากนั้นปากของหวังฉานก็ค่อยๆไล่คาถาออกมาเมฆโลหิตสีแดงสดที่แต่เดิม อยู่ล้อมรอบตัวฮานลี่ก็ค่อยๆหมุนวนไปรอบๆและยิ่งเร็วมากขึ้นเรื่อยๆยังค่อยๆบีบ อัดไปที่ศูนย์กลางและปีศาจโลหิตพวกนั้นก็สลายหายไปไร้ซึ่งเงาโดยทันทอหมอกสีเขียวแดงหมุนเร็วขึ้นตามหมอกสีโลหิตและเริ่มถูกเมฆสีโลหิตที่หมุนอย่าง รวดเร็วม้วนวนผสมเข้าด้วยกันทำให้ตรงกลางค่อยๆชัดเจนขึ้นและเผยให้เห็นเกราะ สีขาวขนาดมหึมาเกราะนี้มีโล่เกล็ดสีขาวอยู่ตรงใจกลางเป็นลักษณะรูปชามที่คว่ำลง และตรงใจกลางภายใต้เกราะนั้นฮานลี่ที่มือหนึ่งกุมมีดเล็กที่มีด้ามรูปร่างแปลก ประหลาดเอาไว้หนึ่งด้ามมันเปล่งแสงสีเหลืองที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงออกมาอีกมือ หนึ่งก็ถือยันที่เปล่งแสงระยิบระยับไว้ปึกหนึ่งกำลังคิดจะโจมตีข้างกายยังมีลูก กลมๆสีเขียวหนึ่งลูกและสีแดงลูกหนึ่งลอยอยู่และยังมีหมอกสีเขียวแดงหนาทึบลอย ออกมาอย่างต่อเนื่องทุกอย่างนี้หวังฉานมองเห็นอย่างชัดเจนเจ้าผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณเห็นสถานการณ์เช่นนั้นพลันหัวเราะเยาะ ออกมาสองสามครั้งและกำลังคิดจะเอ่ยเยาะเย้ยออกมาสักสองสามประโยค แต่ตอนที่เขาพ่นคำแรกออกมาก็เห็นเพียงฮันลี่ที่อยู่ด้านล่างชูมือขึ้นอย่าง กระทันหันมีดเล็กนั่นสั่นไหวเบาๆและกลายเป็นลำแสงสีเหลืองสว่างไสวที่มีความยาว หลายจ้างงอพุ่งมายังหวังฉานตรงๆและในเวลาเดียวกันยันปึกนั้นที่อยู่อีกมือหนึ่งก็ถูก เขวี้ยงออกมาบนท้องฟ้าจึงเผยให้เห็นมังกรไฟที่ดูโหดร้ายน่ากลัวสิบอกว่าสายโจมตี เข้ามาพร้อมเพรียงกันเด็กน้อยเอ๋ยยุทธภัณฑ์ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับเคล็ดวิชาโลหิต วิญญาณได้นอกจากว่าแต่เดิมที่หวังฉานไม่ยินดียินร้ายที่จะให้หัวกะโหลกพ่นหมอกสีดำออกมาอีกครั้ง แต่ตอนที่ตนเองเอ่ยคำว่านอกจากสองคำด้วยความอิ่มอกอิ่มใจออกมาก็คิดอะไร ขึ้นได้อย่างฉับพลันใบหน้าจึงเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกพลางบินสูงขึ้นออกห่างจากเมฆ สีโลหิตในเวลาเดียวกันนั้นแสงสีโลหิตสายนั้นก็ส่งเสียงฟู่ฟู่ออกมาและโจมตีหัว กะโหลกที่เข้ามาขัดขวางให้แตกละเอียดอย่างต่อเนื่องต่อจากนั้นมังกรไฟก็โจมตีเมฆ สีโลหิตต่อในเวลาเดียวกันทะลักออกมาจากจุดที่เขานั่งสมาธิอยู่อย่างบ้าคลั่งหลังจากนั้นลำแสงสีขาวก็หลุดออกจากช่องว่างและบินหนีไปอย่างรวดเร็วแสง สีเหลืองก็กลับลำตามไปติดๆยันสมบัติหวังฉานร้องขึ้นด้วยความตกตะลึงทั้งยังโกรธเคืองตอนนี้เขาสะเพร่าแล้วคิดไม่ถึงเลยว่าเมื่อครู่ฮันลี่จะใช้ประโยชน์จากเมฆหมอก เพื่อดึงเวลาในการใช้ยันมิเช่นนั้นถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะมียันสมบัติเขาก็ไม่มีทางให้อีก ฝ่ายมีเวลาลงมือแต่ว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณคนหนึ่งนั้นอัตราในการมียัน สมบัติมีความเป็นไปได้น้อยมากจึงทำให้เขาสะเพร่ากับเรื่องนี้ แต่ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะมียันสมบัติจากฐานะผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณของเขา แล้วว่าจะไปหวาดกลัวได้อย่างไรในตัวเขาเองก็มียันสมบัติอยู่สองชิ้นหนึ่งในนั้นยังเป็น ยันสมบัติที่มีลักษณะพิเศษและหายากเป็นอย่างมากแน่นอนว่าไม่มีทางปล่อยให้ ฮานลี่หนีไปเช่นนี้หวังฉานที่กำลังโกรธแบบสุดๆนั้นจึงกระโดดเข้าไปในเมฆสีโลหิตทำให้เมฆสีโลหิต พวกนี้หมุนวนอีกครั้งขับเคลื่อนวิชาล่องหนโลหิตด้วยความเร็วราวกับดาวดวงหนึ่ง หลังจากเวลาผ่านไปราวธูปหมดดอกฮานลี่ที่เหยียบอยู่บนเรือลมเทวะก็มองไป ที่เมฆสีโลหิตที่เข้ามาใกล้อีกครั้งด้วยความเย็นชาทันใดนั้นมือหนึ่งของเขาก็โบกไปมา ตามมาด้วยลำแสงสีเหลืองโจมตีย้อนกลับไปแทงเข้าไปด้านหลังอย่างคาดไม่ถึงยิงไป ทางผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณที่แอบอยู่ท่ามกลางเมฆสีโลหิต แต่หวังฉานที่มีการเตรียมป้องกันเอาไว้แล้วก็นำสิ่งของที่เตรียมเอาไว้แล้วอยู่ใน มือโยนออกไปหัวกะโหลกสีทองเป็นประกายที่โต้ลมอยู่ก็ใหญ่ขึ้นอ้าปากมหึมาออก และเคี้ยวลำแสงสีเหลืองเอาไว้ในปากทำให้ไม่มีทางทำอะไรได้เลยไม่แต่นิด ฮานลี่ตกตะลึงรีบเก็บกลับมาแต่นอกจากลำแสงสีเหลืองที่กำลังเด้งไปมาอยู่ใน ปากของหัวกะโหลกสีทองแล้วก็ไม่มีพลังอีกหวังฉานสยะยิ้มเมฆสีโลหิตที่อยู่ข้างกายก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้งทำให้ฮานลี่รู้สึกเย็นเยียบดวงตาเห็นฉากที่จะถูกปิดล้อมเอาไว้อีกครั้งแต่ในตอน นั้นเองเมฆสีโลหิตที่กำลังเดือดพล่านนั้นก็หยุดการกระทำลงอย่างกระทันหันหวังฉาน ที่กำลังร่ายอาคมอยู่นั้นถึงกับหน้าเปลี่ยนสีไม่เพียงความเร็วในการเหาะเหินล่องหน จะช้าลงสีหน้าก็มีสีเขียวคล้ำแผ่คลุมอีกชั้นหนึ่ง ฮานลี่ที่จับจ้องอีกฝ่ายอยู่ตลอดเห็นฉากนี้เข้าก็รู้สึกตกตะลึง ต่อจากนั้นเมื่อเห็นว่าสีหน้าของอีกฝ่ายเผยความหวาดกลัวและร้องเสียงแหลม ยาวๆออกมาแม้กระทั่งหัวกะโหลกสีทองที่กำลังยื้ออยู่กับฮานลี่นั้นต่างก็ไม่สนใจคน ก็ถูกห่อหุ้มเอาไว้ในเมฆสีโลหิตและบินออกไปราวกับสายฟ้าซึ่งทำให้ฮานลี่หยุดที่อยู่ เดิมด้วยความโง่เขลารู้สึกงงงันเล็กน้อยทำได้เพียงลังเลพลางทำให้หัวกะโหลกสีทองและหนามสีเหลืองกลายเป็นยัน สองสายแล้วเก็บมาไว้ในมืออย่างสบายๆหลังจากนั้นก็มองไปทางเงาของผู้นำน้อย ของสำนักวิญญาณที่ค่อยๆเลือนหายไปโดยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ให้เขาตามไปก็ดูเหมือนนะว่าจะไม่มีความกล้าหาญขนาดนั้น แต่ว่าเมื่อได้ยินเสียงร้องแห่ลมลมของอีกฝ่ายค่อยๆเล็กลงฮานลี่ก็ตระหนักถึง อะไรได้รีบขับเคลื่อนเรือลมเทวะไปอีกทางแล้วหายลับไปจากขอบฟ้า ผ่านไปไม่นานผู้ที่เพิ่งหนีออกมาจากอันตรายได้อย่างฮานลี่ก็ครุ่นคิดอย่าง ละเอียดและรู้สึกเสียใจทีหลังเป็นอย่างมากในที่สุดเขาก็รู้เหตุผลที่อีกฝ่ายไม่ยอมไล่ตามแล้วกลับไปอีกฝ่ายถูกพิษและยิ่งไป กว่านั้นเป็นพิษของมังกรวารีเกล็ดหมึกที่แปลกประหลาดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทั้งหมดนี้เกิดจากสาเหตุที่อีกฝ่ายกล้าดูดซับหมอกเพลิงมรกตเข้าไปในเมฆสี โลหิตเป็นจำนวนมากตอนที่สร้างหมอกพวกนี้นั้นได้ทำตามความต้องการของเขาโดยการนำจิต วิญญาณพิษที่เหลืออยู่ของมังกรวารีเกล็ดหมึกมาผสมเอาไว้ข้างในเมื่อหมอกพวกนั้นดูดซับเข้าไปก็จะผสมกับพิษจำนวนมากเข้าไปเหมือนกับเมฆสี โลหิตที่กำลังบินล่องหนตามฮานลี่มาแน่นอนว่าจึงถูกผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณดูด ซับเข้าไปในร่างกายเมื่อเป็นเช่นนี้เขาจะไม่ถูกพิษแล้วล่าถอยไปด้วยความตกตะลึงได้ อย่างไรฮานลี่ยิ่งคิดในใจก็ยิ่งรู้สึกเสียใจทีหลังแบบสุดๆหากย้อนกลับไปได้สมองของตัวเองจะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอน โอกาสดีในการกำจัดศัตรูที่แข็งแกร่งโอกาสในการแย่งชิงศาสตราอาคมมากมายที่อยู่บนตัวอีกฝ่าย กลับละทิ้งไปต่อหน้าต่อตานี่ทำให้ฮานลี่รู้สึกกลัดกลุ้มใจเล็กน้อย แต่ว่าทำไมอีกฝ่ายไม่เก็บยันสมบัติที่แข็งแกร่งอย่างหัวกะโหลกสีทองนี้กลับก็ หนีไปเสียแล้วเขายังรู้สึกไม่เข้าใจเล็กน้อยฮานลี่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นก็เป็นคนที่รอบคอบอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เช่นกันเมื่อผู้นำน้อยของสำนักวิญญาณเห็นสถานการณ์ไม่ดีแล้วนั้นจึงหลบหนีไปในเวลานี้ก็กำลัง โกรธแค้นอย่างสุดๆข้างกายของเขามีผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมสองคนอย่างพี่ น้องตระกูลหลี่มองสบตากันอยู่ที่แท้ตอนที่หวังฉานหนีกลับมาอย่างบ้าคลั่งนั้นก็พบกับอาวุโสทั้งสองท่านของ สำนักวิญญาณที่จับกุมผู้บำเพ็ญเพียรทั้งเจ็ดสำนักเอาไว้ได้แล้วเป็นเพราะพวกเขา สองคนไม่ค่อยวางใจถึงความปลอดภัยของผู้นำน้อยคนนี้หลังจากพิจารณาอย่าง รอบคอบแล้วจึงไล่ตามมาเมื่อเห็นว่าตอนนี้หวังฉานได้รับพิษแน่นอนว่าจึงรีบใช้วรยุทธ์ขั้นสูงส่งช่วยรีดพิษ ออกมาอย่างรวดเร็วและผู้นำน้อยที่ได้รับการถอนพิษขั้นแรกนั้นก็เดาสาเหตุที่ตนเองถูกพิษอยู่เงียบๆแต่เขามองว่าสิ่งที่ฮานลี่ทำโดยไม่ได้เจตนาทั้งหมดนั้นเป็นการจงใจวางกับดักนี่ทำให้ หวังฉานที่ไม่เคยเสียเปรียบขนาดนี้เกลียดฮานลี่เข้าไปถึงกระดูกดำและมองว่าอีก ฝ่ายเป็นศัตรูที่มีกำลังมากหวังฉานที่มีสองความคิดชั่วร้ายนั้นเพิกเฉยต่อร่างกายที่ยังอ่อนแรงเล็กน้อย หลังจากที่นำอาวุโสทั้งสองไล่ตามไปยังทิศทางเดิมอย่างบ้าคลั่งหลายร้อยลี้อีกครั้งก็ กลับมาเพราะไม่ประสบความสำเร็จแต่ความแค้นเคืองที่อยู่ในใจนั้นกลับเหมือนกับ ก้างปลาซี่หนึ่งที่คาอยู่ในจิตใจตลอดไปอย่างไรอย่างนั้น ส่วนยันหัวกะโหลกสีทองที่จับยันสมบัติของอีกฝ่ายอายอเอาไว้นั่นไม่สามารถเก็บมา ได้ทันนั้นเขาไม่เสียดายและไม่ได้สนใจอะไรถึงอย่างไรเสียก็ใช้ไปหลายครั้งแล้วคาด ว่าน่าจะสูญเสียพลังและกลายเป็นของไร้ประสิทธิภาพไปแล้วถึงแม้ว่าจะถูกฮานลี่ เก็บไปมากสุดก็ใช้ได้แค่หนึ่งถึงสองครั้งไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้มากนัก แต่สิ่งที่ทำให้เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็คือเมื่อกลับมาถึงยอดเขาเล็กๆที่รอการ โจมตีนั้นมีองครักษ์ของวิญญาณปีศาจมารายงานว่ากลุ่มคนพรรคร่วมสำราญจากหก พรรคปีศาจคาดไม่ถึงว่าจะมาโจมตีพวกเขาอย่างกระทันหัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเสียชีวิตแต่ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงสองคนที่ถูกพวกเขาจับไว้นั้น กลับถูกอีกฝ่ายแย่งไปดูจากหน้าตาที่โดดเด่นของผู้นำแล้วคงเป็นบุตรชายคนที่ สองของพรรคร่วมสำราญเถียนปู้เชวียอผู้ที่มีชื่อเสียงโหดร้ายที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขา หลังจากได้ยินข่าวร้ายแล้วถึงแม้ว่าแววตาของหวังฉานจะแสดงออกถึงความเคร่งขรึม เล็กน้อยแต่ที่จริงแล้วในใจกลับรู้สึกว่าแทบจะกระอักโลหิตฮานลี่และเถียนปู้เชวียอ สองคนนี้ถือว่าอยู่ในบัญชีที่หวังฉานจะต้องสังหารในภายหลังอย่างแน่นอน ไปประกาศต่อบรรชนตระกูลเยี่ยนและเริ่มอพยพทันทีหลังจากผ่านไปชั่วครู่หวังฉานก็ถอนหายใจออกมายาวๆในที่สุดก็เอ่ยออกมาอย่างเย็นชาดุจน้ำแข็ง และในเวลานั้นฮานลี่ไม่กล้าเสียเวลาเลยแม้แต่นิดบินไปยังหุบเขาใบเฟิงเหลือง ด้วยความเร็วสูงแต่ครึ่งทางกลับพบกับผู้บำเพ็ญเพียรจากปราการมีดบินและสำนัก กลึงจันทร์ที่รวมตัวกันออกมาหลังจากนั้นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณขั้นสูงสุด ซึ่งเป็นผู้นำก็ประกาศกว่าเขาถูกเรียกรวมพลอย่างคาดไม่ถึง